สวัสดีครับผมเพชรเมจิกครับ วันนี้ครับผมเรานะฮะก็อยู่กับกลุ่มนี้ครับมีเฮซุปเปอร์ไบค์ครับผม ก็เดี๋ยวเราจะพามาถ่ายให้ดูรถทีละคันนะครับ อ่านี่ครับ อันนี้รุ่นอะไรครับบัส
นินจาหกห้าศูนย์ครับ
นินจาห้าศูนย์อันนี้อะไรครับ
อันนี้ ซี บี อาร์ พันครับ
ซี บี อาร์ พันคุณภาพครับผม
คุณภาพครับ
ตามด้วยอะไรครับ
zx สิบ ครับผม
zx สิบ ครับ r15 ครับ อันนี้อะไร อันนี้หกร้อยห้าสิบ
กัปตันอเมริกาครับ
ใช่ เดี๋ยวเอามารีวิวดีป่ะคันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวมารีวิวครับ
ของแต่งเยอะดี แล้วก็นิน
อันนี้ zx สิบ ครับ
นินจาสามร้อยครับผม เดี๋ยวคนดูสับสนนะครับ นินจาสามร้อยนะครับ แล้วก็ ซี บี อาร์ ห้าร้อย
ยาห้าร้อยครับ
ล้อล้อสีอะไร สีเขียว
ล้อเขียวครับ
คันนี้เป็น ซี บี อาร์ ห้าร้อย สายยกนะครับ
คันเดียว คันเดียวในโลกครับ
คันเดียวในโลกที่เข้า
ที่ล้มบ่อยที่สุด
ร้านซ่อม <laughs> มามาข้างหลังหลบหน่อยครับผม อันนี้รุ่นอะไรเนี่ย อันนี้ Z อะไร Z
แค่สามครับ
Z สาม สามร้อย อันนี้ ซี บี อาร์
ซี บี อาร์ พันครับ
ซี บี อาร์ ร้อยห้าสิบเดี๋ยวครับ
พันอยู่ข้างทางครับ
พันครั้งนะ ครับผมลง YouTube พี่ Z แปดร้อยครับ สีสวยมาก
แพทพันครับ
อ่ะ Z พันเหรอครับ เออ เริ่มหลอนละ คาร์บอนสวยมากเลย ของแต่งเยอะเนี่ย ข้ามเข้าไปข้างในครับผม เจ้าของ
ดีครับคุณภาพ
อันนี้เจ้าของร้านใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับ
เอาไม่ใช่เหรอครับ ร้านอะไรเนี่ย
L Cafe
L Cafe นะครับผม เดี๋ยวพาเข้าไปดูข้างในครับ มีรถอะไรบ้าง
วิดีโออะ สนับสนุนโดยโลซ่า
โลซ่า
เออโลซ่าอย่างเดียวไม่ต้องเอากูดิ
โอ้ของกินเยอะมากพี่ ข้าวผัดนะครับ อันนี้ครับผม อะไรมอนเตอร์
มอนเตอร์สี่ร้อยครับ
แปดสองหนึ่ง นี่ก็พาผมสับสนตลอดเลย คลิกพันครับคันนี้
คลิกพันครับ วาย แซด เอฟ r1 เอ็ม ครับ
r15 อ่า M slash พันครับ
เอ็ม เอส เอ็กซ์
M slash เดี๋ยวคันนี้เดี๋ยวต้องเอาไปรีวิวของแต่งใหม่ละ
ใช่ใช่ครับ อันนี้เยอะ
อันนี้อะไรเนี่ย
นินจาสามร้อยครับ
นินจาสามใช่ปะใช่จริงนะ
ใช่ครับ
แล้วก็ r15 นะครับ ครับ
ว่า
คันนี้หล่อคันนี้หล่อครับ
น้องคิว
เกษตรร้อน
ถ่ายก่อนครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปรีวิวเดี๋ยวเอาไปรีวิว
โอ้โห
หกห้าศูนย์ครับ ข้างหลังนั่นแหละ
เฮ้ยเดี๋ยว กลับมากลับมาถังเทาก่อน
ถังเทา
เดี๋ยวคันนี้ก่อนกลับมาคันนี้ก่อนครับ
นี่ไง ไอ้บาสถังเทาที่บอกว่าถ้าคลิปนี้คลิปคลิปอีกอีกคลิปนึงอ่ะ
อาร์สิบห้า
ถึงแสนวิวอ่ะ เดี๋ยวคันนี้จะเอามายกนะครับ
อ้าวนี่
ข้างหลัง
r15 เนี่ย
r15 นั่นมัน r1 เว้ย
เวอร์ชันเวอร์ชันสองเนี่ย
อันอันอันนี้รถใครไหนพี่
อันนี้แค่แปดร้อยครับ
เนี่ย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 คุ้นๆนะเนี่ย
หกห้าศูนย์
เนี่ยคันไหนพี่
โอ้ คันนี้สวยครับ
เนี่ยขูดไปลอยเลยเนี่ย
อ้าวเหี้ย
อันนี้นินจาสองห้าศูนย์ครับ
ใช่ครับ
เอส แอล ด้วย
แปลงแฟริ่งอย่างดี
บ้า บ้า ซี บี อาร์ ร้อยสิบแปลงเฟลลิ่ง
เฮียตัวพัน r1 มาถ่ายจากส่องจากข้างหน้าได้ป่ะ
เอาพี่ตั้งมาตอนไหน
ของแต่งเยอะมากเลย อ้าวพี่อ้าวพี่ตังครับสวัสดีครับ อ้าวผิดคน
ผมขอพูดนิดนึงครับ
ว่าอะไรครับ
ครับผม
นิดนึง
นิดนึง อันนี้รุ่นอะไรเนี่ย
อันนี้ Z พันครับ
ใช่ปะ
ใช่ครับ
ถังใหญ่มากเลย รถมันเยอะมากครับข้างในนี้ ซี บี อาร์ ห้าร้อย สีดำ ดำด้านสวยมากครับ หกห้า
ซี บี หกห้าศูนย์ เอฟ ครับ
ซี บี หกห้าศูนย์ เอฟ ฟีโน่ครับ
ฟีโน่
อุ้ย ไหนครับ ขอดูรวมๆหน่อยข้างหลัง คันเนี่ยอยากมารีวิวมากเลยอ่ะ
ภายในร้านภายในร้าน
ในร้านครับ ร้านสวยครับ ร้านน่าเข้ามากครับผม เห็นหมีไหม
เห็นมีไหม
เห็นหมีไหม มีหมีด้วย นับที่ทั้งหมดมีกี่คันเนี่ย
สองสี่หก
เดี๋ยว หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด
ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
กี่คันครับ
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามประมาณยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่คันครับ
ยี่สิบสามคันนะครับผม เอาเลยครับพี่ YouTube พี่
มาหาพ่อลูก รักรักรัก
โอเคนะครับ ก็อยากดูคันไหนก็ request กันเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยว รีวิวว่าคันนี้ เอาเอาไปรีวิวเปล่า
เปิดไฟด้วยเปิดไฟด้วย
ไฟอาโชไฟโชไฟ
เขาถังแล้วเขาถังอ่ะ
เออเข้าถัง อาร์ สิบห้า ใส่ครอบถังนะครับ
คนขับก็หล่อ
คนขับหล่อ ข้างหลังนี่บ้านล้างไหมเนี่ย
โอ้ยอย่างกับ
ไม่ได้
มาล่าท้าผีก่อนไหมพี่
ไม่ได้ถ่ายรายการบุกบ้านล้างมานานละ โอเค อ้าวคลิปนี้ก็ไม่เห็นหน้ากูดิ มาถ่ายปิดก่อนครับผม โอเคครับผมสำหรับใครครับที่ชื่นชอบคลิปนี้ครับผมอย่าลืมกดไลค์นะครับ กด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยครับ สามารถกด subscribe ได้ที่ ฝั่งนี้นะครับผม แล้วก็ดูคลิปย้อนหลังของพวกเราครับได้ที่ฝั่งนี้ครับผม
กดเยอะๆครับ จะได้มีรถ
วันนี้ครับผมขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
โอ้โห สว่างจ้า